สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด ปีหกห้านะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟบิตคอยน์นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตราคาเท่านั้น ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ อ่า ส่วนตัวของทองคำนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้ก็ทองตามที่ผมคาดนะครับ ว่ายังลงอีก อีกเยอะนะครับ นี่คือความหมายของผมนะครับ ก็น่าจะมาหนึ่ง ระวังโซนนี้ไว้ดีนะครับผม หนึ่งหกแปดหก นะครับ ดอลลาร์ เดี๋ยวผมจะดูกราฟของ Bitcoin นะครับ ก็อย่างที่พูดไว้ว่า time frame day มัน มันยังลงไม่สุดนะครับ จากเมื่อวานถึงแม้ว่าเด้งไปมันก็เด้งอะไรครับ แต่ว่าเราเทรด time frame สั้นๆนะครับ ก็เด้งไปก็ขายนะครับ แต่เราจะมาดูตัว Bitcoin ก่อนนะครับ ตอนนี้เช้านี้นะครับ ก่อน เจ็ดโมงเช้านะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ก็อยู่ในโซนคาดการไว้ก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานได้วิเคราะห์กราฟไปแล้วนะครับ แต่ลงมาที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย เก้าร้อย เนี่ย ตัวนี้ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่คลิปตอนเช้า ถ้าคนไหนดูก็น่าจะจำได้นะครับ โอเค แต่ว่าทุก time frame ตอนนี้มันต่ำติดดินหมดแล้ว น่าจะเป็นการกลับตัวได้ดีนะครับ อ่า เอส หนึ่ง เช่นกัน เอส สี่ เช่นกันนะครับ ส่วน เดย์ หนึ่ง เนี่ย มันเพิ่งเริ่มตรงนี้นะครับ เมื่อวานอยู่ตรงนี้ครับ แล้วมันลงตรงนี้ ผมว่าน่าจะได้ลงลงอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดรักษาฐานได้ โซนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ถ้าเกิดรักษาฐานไม่ได้ก็ต้องลงมาเล่นข้างล่างอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเส้นออกมาเลยนะครับพอดีรีบตื่นจะส่งให้ในไลน์กลุ่มนะครับ ก็มาดูด้วยกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ผมมาเร็วไปเร็วนะครับ คลิปนี้ โอเคนะครับ แนวรับ แนวรับก็ผ่านไปเมื่อกี้เลยนะครับ แนวรับจริงๆนะครับ น่าจะอยู่โซนล่างๆนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกัน แต่เส้นของ day มัน ถ้าดูเครื่องมือตัวของตัวนี้นะครับ มันมีโอกาสลงได้อีกเยอะ เผลอๆทำโลใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าดูอนุภาคของ time frame day นะครับ แต่ถ้าเป็นสั้นๆมันเด้งขึ้นบ้างธรรมดานะครับ เนี่ย time frame สั้นๆเนี่ย เด้งขึ้นไปเดี๋ยวก็ลงต่ออะไรประมาณนี้ครับ อืม นะครับ ต่ำมากๆเลยนะครับ แต่ลงแล้วลงอีกได้นะครับ ผมนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ เราต้องมองภาพใหญ่นะภาพใหญ่เพื่อนๆคิดว่าจะลงตรงนี้ไหม ถ้าลงก็รอครับเนี่ยถ้าลงหลุด หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยก็รอนะครับ ก็รอ อ่า ก็รอเป็นแบบนี้ หลุดไหมครับ ผมปัญหาคือหลุดไหมครับ อ่า ขึ้นเด้งขึ้นไปเดี๋ยวก็ลงต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคนไหนที่รอรับอยู่นะ ผมคิดว่าโซนโซนนี้ครับ ก็เป็นโอกาสเช่นกันนะครับ โซนแถวราคาโซนนี้นะครับ โซนล่างๆเนี่ยโซนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เลขกลมๆหรือว่าเจ็ดร้อยปลายๆถ้าเกิดหลุดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นต่อนะครับ โอเคครับ นี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ ผมคิดว่ายังลงไม่สุดแต่ราคาแถวๆโซน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เป็นราคาที่ที่น่าเฝ้าระวังนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกัน เป็นช่วงที่สร้างฐานก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเบรกขึ้นไปนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าเป็นช่วงที่สร้างฐานนะครับ วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับผม เป็นช่วงสร้างฐานในโซนนี้ นี่คือเป็นโซนรับนะครับ แต่ day มันยังลงไม่สุดนี่คือปัญหามันนะครับ อาจอาจจะทำ low ใหม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่โอเคทำเป็นสั้นมีโอกาสเด้งได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวตุ๊บตุ๊บลงมาอีกแล้ว ขึ้นไปไม่ผ่านนะครับดังนั้นแล้วโซนโซนรับสำหรับไม้แรกนะครับ ก็อยู่แถว หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยนี่แหละครับนะครับ ก็ลองหาจังหวะกันดูนะครับ มองดูว่าเด้งหรือเปล่านะครับ อืม ประมาณนี้ โอเคครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นของ Luna เป็นยังไงบ้างอ๋อ Luna อยู่ประมาณนี้ Luna นิสัยไม่ดีนะครับถ้าเทรด future อันตรายนะครับ เพราะว่าอยู่ๆเขาจะตุ๊บก็ก็จะทิ้งก็ทิ้งดิ่งลงมาเลยโดดโดดตึกลงมาเลยนะครับอ่านึกจะขึ้นกลับก็ขึ้นกลับเนี่ยเนี่ยน่าจะพรวดเดี๋ยวก็พรวดอีกนะครับเนี่ยแนวรับที่เห็นนะครับหนึ่งแปดสองสองหนึ่งแปดสองสองหนึ่งแปดหนึ่งสี่ล่าสุดนะครับดอลลาร์ แต่เราอย่าไปเอาถึงอะไรแนวรับของแนวต้านของ Luna หรอกเพราะว่ากราฟมันเพิ่งเกิดมานะครับ ดังนั้นแล้ว มันปล่อยนึกจะปล่อยมันก็ปล่อยนึกจะทิ้งมันก็ทิ้งนะครับดังนั้นแล้วมันกิน future bar บน bar ล่างหมดนะครับดังนั้นแล้วแนวรับโซนที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก่อนหน้านี้นะครับผมนะครับถ้าลงมานะ แต่ถ้าเกิด ไม่ลงมาก็น่าจะเด้งกลับแล้วนะครับผม โอเคนะครับลุ้นกันต่อไปครับ ตอนนี้ก็คือต้องคาดการณ์นะว่าบิตคอยจะลงมา ด่านแรกแถวหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าร้อยได้หรือไม่ด่านต่อไปก็แถวหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแล้วก็โซนต่อไปก็หนึ่งหมื่นแปดจะหลุดหรือไม่ก็ต้องการคิดกันต่อนะครับ แต่ตามเฟรมสั้นผมคิดว่าเด้งบ้างนะครับ ผมเด้งทำกำไรกันบ้างเพราะมีฝั่งที่รอซื้อตามเฟรมอ่าสั้นๆก็มีเหมือนกันนะครับ เพื่อทำกำไรในกรอบสั้นๆ โอเคครับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับผมฝนตกหนักนะครับ แต่ต้องไปซ้อมกีฬาก่อนนะครับ